วิธีในการเปลี่ยนถ่านภายในของ Timer เอ แอล ศูนย์หก อย่างแรกนะครับ ตัวนี้มีน็อตสามแฉกทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ ไขปลดออกทุกตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆนะฮะขยับนิดนึงอ่ะให้ปัดกีได้ง่ายนะฮะโอเคตอนนี้ขาอุปกรณ์ทะลุมาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะจุ่มตะกั่วบัดกรีให้พอประมาณเป็นแบบหลังเต่านะครับ ไม่ต้องเยอะ ก่อนไปดูคลิปกัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง ให้ช่อง ThaiWater ของเราด้วยนะครับ หากมีข้อสงสัย สอบถามปัญหาการใช้งาน หรือต้องการสั่งซื้อสินค้า สามารถแอดไลน์ ThaiWater ของเราได้เลยนะครับ สวัสดีครับ เอลจาก ThaiWater นะครับผม ในตอนนี้นะฮะเราจะมาสอนวิธีในการเปลี่ยนถ่านภายในของ Timer เอ แอล ศูนย์หก กันครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูอุปกรณ์ก่อนนะฮะ อย่างแรกเราต้องมีตัว Timer เอ แอล ศูนย์หก ก่อนนะฮะที่เราจะเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับผมเป็นแบตเตอรี่นิกเกิล เอ็ม เอช นะครับผม หนึ่งจุดสอง โวลต์ แปดสิบ มิลลิแอมป์จะเป็นถ่านเขียวๆแบบนี้นะฮะอันนี้สามารถสั่งได้ที่ร้าน ThaiWater เรามีจำหน่ายนะครับผม แล้วก็ไขควงนะครับปากพิเศษสามแฉกนะฮะอันนี้เอามาจากชุดไขควง Universal นะครับถ้าต้องการเปลี่ยนอาจจะต้องหาชุดไขควงตัวนี้นิดนึง ไขควงสี่แฉกธรรมดาอันนึงนะครับแล้วก็หัวแร้งที่ดูดตะกั่วนะฮะบางคนอาจจะใช้เป็นลวดซับตะกั่วก็ได้เช่นกันนะครับแต่นี้เราจะใช้เป็นที่ดูดตะกั่วในการดูดตะกั่วเก่าออกนะฮะแล้วก็เป็นตะกั่วบัดกรีนะครับลวดบัดกรีแล้วก็นะครับตัวนี้เป็นน้ำยาเชื่อมนะครับผมเหมาะสำหรับอุปกรณ์ที่ว่าไม่เคยบัดกรีมาก่อนนะครับมันจะไม่ติดเราอาจจะต้องใช้น้ำยาในการช่วยนะครับมาดูขั้นตอนแรกกันเลยนะฮะอย่างแรกนะครับตัวนี้มีน็อตสามแฉกทั้งหมดห้าตัวนะครับไขปลดออกทุกตัวก่อนนะครับ เมื่อไขออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ค่อยๆนะครับถอดตัวฝาครอบออกนะมันจะมีสายไฟอยู่แล้วก็บิดไปทางด้านขวาหรือด้านซ้ายนะครับผมค่อยๆนะครับใช้ด้วยความระมัดระวังไม่งั้นเดี๋ยวลวดจะออกเนี่ยฮะอย่างที่เห็นคือ วงจรข้างในมันจะมีน็อตสี่แฉกยึดบอร์ดอยู่กับ ตัวโครงนะครับผม ค่อยๆนะครับใช้ไขควง ถอดน็อตออกมาตัวนี้จะมีน็อตทั้งหมด สามตำแหน่งนะครับ คราวนี้นะครับ ค่อยๆนะครับใช้มือดันด้านล่างนะครับที่เป็นแผงหน้าปัดกับหน้าจอนะครับค่อยๆดันขึ้นมาให้บอร์ดเผยอขึ้นมานะฮะแล้วเราก็ค่อย ดึงบอร์ดออกมานะครับตรงนี้นะครับอาจจะมี เอ่อแผงปุ่มกดนะฮะหลุดมาก็ ระมัดระวังนิดนึงแล้วก็จะมีหน้าจอ โอ แอล อี ดี หลุดมาตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอแบบไร้สายนะครับผม อ่าค่อยๆใช้ความระมัดระวังดึงออกมานะฮะเดี๋ยวเราจะประกอบกลับไปต้องขันให้แน่นนะครับหน้าจอถึงจะติดโอเคคราวนี้มาที่การเปลี่ยนแบตนะครับเดี๋ยวผมขอใส่หน้ากากอนามัยนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ใช้ลวดบัดกรีนะครับมันจะมีเขม่าฟลักหรือตัวตะกั่วเนี่ยครับเป็นอันตรายโดยปกติแล้วนะฮะแนะนำให้ใช้ บัดกรีในที่ที่อากาศเปิดนะครับผม อ่าอย่างที่เห็นนะครับตรงนี้จะมี ลวดเออ อย่างที่เห็นนะตรงนี้จะเป็นจุดบัดกรีของแบตเตอรี่นะครับผม อ่ามีสองจุด เดี๋ยวเราค่อยๆนะฮะ ขยับนิดนึงอ่ะให้ ให้ บัดกรีได้ง่ายนะฮะ อันนี้ที่ดูดตะกั่ว อ่าตอนนี้นะครับแบตเตอรี่เก่าออกมาแล้วนะเดี๋ยวเราจะวางไว้ข้างซ้าย กันสับสนนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราดูขั้วแบตเตอรี่ก่อนนะฮะ แปดศูนย์แปด H ไปทางด้านซ้ายนะฮะ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปนะครับผม ดูขั้วแบตให้ถูกต้องด้วยนะฮะแบตที่มี รอยสลักขั้วบวกนะครับ ต่อให้ลงกับขั้วบวกตรงนี้นะฮะ เราก็เสียบลงไป
เรียกตาม
โอเคอันนี้เดี๋ยวผมอาจจะจุ่ม น้ำยาประสานนะฮะหรือว่าฟลักหน่อยนะครับจะได้ตอนบัดกรีจะได้ง่ายๆนิดนึง นะครับผม ค่อยๆเสียบเข้าไป ง่ายนะเนี่ย โอเคตอนนี้ขาอุปกรณ์ทะลุมาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะ จุ่มตะกั่ว บัดกรี ปึ๊บ ให้พอประมาณเป็นแบบหลังเต่านะครับ ไม่ต้องเยอะ ถ้าเยิ้มแล้วเกินไปเดี๋ยวจะแย่เอา ปึ๊บ โอเค ตอนนี้นะฮะ ปัดกีเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนถ่านเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะประกอบกับ แล้วก็ทดสอบการใช้งานนะครับ อันนี้นะฮะ แผงวงจรที่หลุด ค่อยๆใส่ แผงหน้าปัด ตัวแผงหน้าปัดนะฮะ ใส่หงายขึ้นด้านบนนะครับ แผงจอ แอล อี ดี ตัวนี้นะฮะ ดูรอยบาก อุปกรณ์ แผ่นรอง แล้วค่อยๆวางบอร์ดนะฮะ สายฟงสายไฟอะไรดูให้เรียบร้อยนะครับผม อย่าให้แบบ ติดน็อตอะไรเงี้ย อ่า แล้วเราก็ใช้น็อต ที่เป็นตัวสี่แฉกนะฮะ ยึดกลับเข้าไป ขันให้แน่นพอตึงมือนะครับ ถ้าไม่แน่นเดี๋ยวจอจะไม่ติดเหมือนกันนะครับ อ่า แล้วเราก็ค่อยๆนะฮะ ประกอบ ตัวสายไฟออกแรงกดนิดนึงนะครับ แล้วก็ใช้ไขควงสามแฉกนะครับ ขันน็อต กลับเข้าไป โอเคฮะ เรียบร้อย ขันให้แน่นนะครับ ตอนนี้นะฮะ จอ โอ แอล อี ดี ก็กลับมาติดแล้วนะครับผม ถ้าขันไม่แน่นนะครับ จออาจจะไม่ติดนะฮะ อย่างที่เห็นคือโปรแกรมโดนรีเซ็ตค่ากลับไปหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวเราต้องค่าใหม่ แต่ว่าตอนนี้แบตเตอรี่เราเปลี่ยนเรียบร้อย แบตเตอรี่เก่าอยู่นี่นะฮะ อย่างที่เห็นคือมีร่องรอยบัดกรีอยู่ด้วย ข้อระวังนะครับ ตอนถอดแบตก็คือดูขั้วแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ประกอบขั้วแบตเตอรี่สำรองให้ถูก แล้วก็ตอนประกอบกับต้องขันน็อตให้แน่นนะครับ ไม่งั้นจอ โอ แอล อี ดี จะไม่ติด ใส่ด้านให้ถูกด้วย ด้านที่เป็นแถบแม่เหล็กของจอ แอล อี ดี เนี่ยต้องสัมผัสกับด้านที่เป็นแถบทองแดงของวงจรด้านใน อย่างที่เห็นเปลี่ยนแบตเตอรี่ไม่ใช่เรื่องยากกว่าที่คิดนะครับ ทุกๆคนสามารถทำได้ถ้ามีอุปกรณ์พร้อมและทำด้วยความระมัดระวังนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการสาธิตในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ เอ แอล ศูนย์หก Timer ถ้าหากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสนับสนุนช่อง ThaiWater ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับ เอลจาก ThaiWater ขอลาทุกท่านไปก่อน พบเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับผม